สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องพบพอพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะเวลาเช้าเช้าเวลากาแฟ มานั่งบอกไปแหวะกับพี่น้องนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะหยิบยกประเด็นดังที่สังคมสนใจมาวิเคราะห์วิจารณ์นำเสนอขยาย ตามสไตล์มาดามหน่อยอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องค่ะเดิมๆค่ะพี่น้องค่ะแต่มันเป็นเหตุการณ์ที่น่าอัปเดตน่าติดตาม แล้วก็เป็นการที่ติดติดตามตามเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเราเห็นอยู่ว่ามันเป็นเรื่องราวที่โด่งดัง ไม่ว่าจะเป็นที่เมืองไทยเมืองนอก เพราะว่ามันเป็นกระแสดังของระดับวงการสีกากีอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะวันนี้มาดามหน่อยมาหยิบยกเอามาขยายให้ฟัง ตามที่ได้ติดตามข่าวค่ะพี่น้องค่ะโจ้ไม่ปริปากตัวจริงหรือตัวปลอม นอนคุกไร้ญาติเยี่ยมทำไม ต้องเรือนจำนี้ตามที่ขึ้นหัวข้อแหละค่ะพี่น้องค่ะเอาเป็นว่ามันมีกระแสข่าวมองบอกบอกว่าก่อนที่โจ้จะเข้าเรือนจำหรืออตอนที่มามอบตัววันแรกค่ะพี่น้องค่ะมันก็เหมือนกับว่าโอเคโจ้เป็นการพูดฉะฉานตอบคำถามนักข่าวอะไรยังไงจะสั้นๆ แต่เราก็ถือว่ายังได้ใจความยังได้ความรู้สึกที่โจ้ยังตอบคำถามอยู่ยังไงคะพี่น้องคะแต่คราวนี้ค่ะมันมีข่าวต่อมาว่ากับการที่ระยะหลังวันที่สองวันที่หนึ่งวันที่สองที่คุมตัวไปที่นครสวรรค์หรือคุมตัวไปที่ สอบปากคำในที่เกิดเหตุอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องคะแต่มันเป็นว่าเวลาไปขึ้นรถเวลาไปชี้จุดเกิดเหตุ เวลาอะไรก็ตามโจ้จะไม่พูดไม่อะไรยังไงเลย แล้วก็จะมีการใส่แมสปิดหน้าปิดตาถ้าปิดมิดชิดเลยประมาณนั้น หรือไม่ก็บางคนโซเชียลก็มีการสังคมก็มีการสงสัยสังเกตว่าเอ๊ะตอนที่นั่งอยู่ตรงที่มีภาพออกมา ภาพหลุดออกมาตอนที่นั่งสอบสวนโดนสอบสวนสืบสวนตั้งแต่โดนสอบนั่นแหละค่ะพี่น้องคะโดนสอบตั้งแต่แรกเหมือนเหมือนผอมๆไปเหมือนกับว่าไม่มันไม่น่าจะใช่ตัวจริงหรือเปล่าประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องคะนั่นคือสิ่งที่สังคมสนใจเราเองก็ได้ฟังข่าวอยู่ ก็คิดไปตามนั้นเหมือนกันค่ะพี่น้องคะจะเป็นจริงเป็นปลอมอะไรยังไงพอตอนอที่นำตัวไปทาง ที่นครสวรรค์ไปจุดเกิดเหตุไปชี้เบาะแสไปชี้จุดเกิดเหตุนั่นแหละค่ะพี่น้องคะแล้วก็เหมือนกับว่าเอ๊ะทำไมไม่พูดไม่ตอบอะไรยังไงปิดหน้าปิดตาสักขนาดนั้นประมาณค่ะพี่น้องคะเพราะว่าตอนแรกใส่เสื้อสีเขียวใส่ไอ้ไอ้กันกระสุนอะไรเรียบร้อย พอไปอยู่ที่นู่นก็มีการใส่เสื้อสีขาวใส่เสื้อแจ็คเก็ตทับสีดำประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องคะมันก็เป็นจุดที่ประชาชนให้ความสงสงสัยให้ความสงสัยว่าเอ๊ะเป็นตัวจริงหรือตัวปลอมค่ะพี่น้องคะเพราะว่าหนึ่งละไม่ปิปากพูดเลย แล้วก็ใครถามอะไรยังไงก็ไม่ปิปากพูดเลยอะไรยังไง ก็มีการสงสัยหรือจะมีการโดนอะไรสักอย่าง หรือจะมีการสับตัวเปลี่ยนตัว นั่นก็เป็นข่าวค่ะพี่น้องคะเราก็ติดตามดูว่าอะไรยังไงก็คือข่าวคือข่าวเราก็ไม่มีการที่จะไปฟันธงว่าเป็นจริงเป็นปลอมแต่มันก็คือข่าวหนาหูมาเหมือนกัน อันนี้มันก็ไม่น่าที่จะคิดตามได้ค่ะพี่น้องคะคราวนี้ค่ะพี่น้องคะ กรณีที่บอกว่าไปนอนคุกไร้ญาติเยี่ยมเราก็สังเกตอยู่ค่ะเป็นคนระดับขนาดนั้นเป็นคนร่ำคนรวยมหาเศรษฐีขนาดนั้นเข้าใจอยู่ว่ามันมีเรื่องราวของเรื่องไม่ดีอยู่แล้วค่ะพี่น้องค่ะที่เขาก่อเหตุในครั้งนี้แต่ขณะเดียวกันเราก็ยังมองว่าไร้ญาติเยี่ยมไร้ญาติมาเยี่ยมมาถามมาถ่ายมาอะไรยังไงมันก็มองได้หลายกรณีกรณีแรกที่มาดามในมองว่ากับการที่ญาติไม่เยี่ยมกลัวพ่วงถึงญาติกลัวพ่วงถึงไม่ว่าจะเป็นญาติพ่อแม่พี่น้องเป็นญาติอะไรยังไงในสิ่งที่ทำอะไรผิดกฎหมายมาหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะคะพี่น้องค่ะเพราะว่าตามความเป็นจริงถ้าพูดถึงว่าโจ้ไม่ได้ทำอย่างอื่นผิดอะไรยังไงอ่าเป็นแค่โอเค ในการที่รับสารภาพในคลิปเพราะว่ามันจำนนด้วยหลักฐานฉะนั้นก็คือสิ่งที่ประชาชนติดตามอยู่นี่มันก็ไม่ได้จะเกี่ยวกับพี่กับน้องก็คือไปเยี่ยมไปนู่นไปนี่ไปแสดงตนหรือไปอะไรยังไงก็ตามมีแต่เห็นบอกว่าตอนที่แถลงข่าวตอนนั้นก็บอกว่ามีแค่ทนายอยู่เข้าใจอยู่กับพี่น้องค่ะเราก็สังเกตอยู่ว่าพ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องไปไหนอะไรยังไงกลัวอะไรทำไมถึงไม่ได้ออกมาถึงไม่จงไปย่องไปเยี่ยมหรืออะไรยังไงกลัวเรื่องอะไรถ้าพูดถึงว่าคดีโอเคมันก็ให้กระดำเนินไปตามกฎหมายญาติพี่น้องกันไปเยี่ยมไปให้กำลังใจมันก็ต้องมีไม่ใช่เหรอคะพี่น้องคะนั่นคือสิ่งที่เราก็สังเกตอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมไม่มีญาติไม่มีใครไปเยี่ยมเลยไม่ว่าจะเป็นจะพ่อจะแม่จะพี่จะน้องอะไรก็ตามเนี่ยเพราะเป็นผู้ที่โด่งดังเป็นผู้ที่ระดับขนาดนั้นไม่มีใครแสดงตนอาจจะมีการโดนพ่งโดนพ่วงหรืออะไรยังไงเราก็ไม่รู้ค่ะพี่น้องค่ะแต่ถ้าความเป็นจริงแล้วตามความที่ถือว่าเป็นจริงตามที่ประเทศไทยเรามีมันก็ต้องมีการแสดงตัวเยี่ยมหรืออะไรยังไงว่าเป็นอะไรยังไงประมาณมีญาติพี่น้องบ้างเนาะพี่น้องเนาะแต่เหตุการณ์นี้เข้าใจอยู่ว่าโอเคมีการอ่าอ่า มีการจับโดยคลิปอย่างที่ว่าพยานหลักฐานมันชัดเจนขนาดนั้นแต่กับญาติพี่น้องที่ไปแสดงตนมันก็ไม่น่าจะมีปัญหาก็คือไปแสดงตนก็คือไปแสดงตนไปเยี่ยมไปเยี่ยมไปให้กำลังใจส่วนคดีก็คืออ่าถ้าเป็นพ่อเป็นแม่จริงก็บอกว่าเออก็รับสารพงสารภาพไปมันก็เป็นขบวนตามเป็นขบวนการตามกฎหมายไงครับพี่น้องค่ะแต่เราก็สังเกตได้ว่าทำไมญาติพี่น้องไม่ไปพ่อแม่พี่น้องไม่มีใครไปเยี่ยมเลยเพราะว่านอนคุกนี่คืนที่สองแล้วก็ยังสงสัยอยู่นะคะแล้วคราวนี้ทำไมครับพี่น้องคะมีคำตอบค่ะพี่น้องคะทำไมถึงเป็นเรือนจำนี้คำว่าเรือนจำที่ไปฝากขังไปฝังไปขังนี่แหละค่ะขอโทษค่ะพี่น้องค่ะเรือนจำที่เอาโจ้ไปขังนี่แหละค่ะพี่น้องคะทำไมไม่เป็นที่นครสวรรค์ทำไมไม่เป็นเรือนจำที่นครสวรรค์เป็นที่เกิดเหตุทำไมเอาไปขังอยู่ที่พิษณุโลกค่ะพี่น้องค่ะอันนี้มันก็เป็นถ้าอย่างมาดามหน่อยได้รับได้รู้ได้ฟังเนี่ยมันก็เป็นทะแม่งทะแม่งมีเลสไนอะไรหรือเปล่าประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะว่าทำไมถึงเอาไปขังอยู่ที่เรือนจำพิษณุโลกค่ะพี่น้องค่ะ เรือนจำพิษณุโลกนี้มีดีอะไรหรือทำไมถึงเอาไปประชาชนอย่างเราก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมไปฝากขังที่นู่น ทำไมเอาไปนอนคุกที่นู่นว่าอย่างนั้นเถอะค่ะพี่น้องค่ะมันมีสามกรณีที่ทางข่าวเขาออกมามีการสรุปมาให้เห็นแล้วค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าหนึ่งเขาบอกนะพี่น้องเหตุผลฟังขึ้นไม่ฟังขึ้นก็ให้พี่น้องประชาชนให้ เอฟ ซี ทุกท่านพิจารณาดูก็แล้วกันว่าสิ่งที่เขาเอาไปเอาโจ้ไปขังอยู่ที่พิษณุโลกนั่นนะคือเป็นเหตุผลอันสามข้อนี้มันฟังขึ้นหรือเปล่านะคะใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วกันข้อที่หนึ่งคือบอกเอาไปฝากขังที่ทำไมถึงไม่ไปที่นครสวรรค์ตามที่เป็นจังหวัดที่เกิดเหตุทำไมถึงไม่ไปเป็นเพราะว่าเขาบอกว่า นครสวรรค์เนี่ยเป็นพื้นที่สีแดงฟังขึ้นไหมพี่น้องค่ะอันนี้เพราะว่าเป็นพื้นที่สีแดงถ้าข้อนี้มาดามหน่อยก็อยากแย้งอยู่ละค่ะพี่น้องค่ะว่าพื้นที่สีแดงถ้าจะพูดตามความเป็นจริงแล้วมันก็จะมีหลายที่เหมือนกันแต่ทำไมเลือกไปที่พิษณุโลกเพราะว่า นครสวรรค์เป็นพื้นที่สีแดงฟังขึ้นไหมก็รับฟังรับชมเอาก็แล้วกันใช้พินิจวิเคราะห์เนาะพี่น้องเนาะอันที่สองกับพี่น้องค่ะเขาบอกว่าเป็นพิษณุโลกเนี่ยเป็นเรือนจำที่มั่นคงแล้วก็มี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 สิ่งที่ดีกว่านครสวรรค์มีความมั่นคงมีความปลอดภัยมีอะไรมากมายมากกว่านครสวรรค์เขาบอกว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องค่ะแล้วก็มาข้อที่สามค่ะพี่น้องค่ะในกรณีข้อที่สามนี่ก็กรณีที่ไม่เอาโจ้ไปขังอยู่ที่นครสวรรค์ก็เป็นเพราะว่าอาจจะเจอโจทย์เก่าหรือจะเจอคนที่เขาอ่าโจ้ทำทำร้ายหรือไม่ก็เรื่องยาเรื่องเยอะอะไรพวกนี้ที่เขาเอาเขายังอยู่ในคุกนั้นอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะอยู่ในคุกนั้นแล้วก็ต้องการที่จะอ่า protect ก็คือต้องการที่จะหลีกเลี่ยงไม่ให้เจอปัญหาไม่ให้โจโดนตืบนั่นนะมั้งค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าโจอาจจะมีอ่าคดีหลายอย่างที่ไปทำเขาก็คือพวกเรื่องเกี่ยวกับยงกับยาหรืออะไรยังไงที่เขาโดนติดคุกอยู่ตอนนี้พอเอาโจ้เข้าไปอาจจะมีการเกิดเหตุ ทะเลาะวิวาทหรือมีการตืบกันอย่างที่เรารู้ๆกันเห็นเห็นกันในข่าวต่างๆในกรณีที่ ในคุกเองก็จัดกันเองแบบนั้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะเขาก็มีข้อมูลแบบนั้นว่าโอเคกลัวไปเจอโจทย์เก่าแล้วก็จะเจอปัญหาฉะนั้นก็คือเขาหลีกเลี่ยงการที่จะไม่ขังโจ้อยู่ที่นครสวรรค์ไปขังอยู่ที่พิษณุโลกนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะมาดามหน่อยหยิบยกมามันก็มีเหตุการณ์อะไรทำแม่งทำแม่งอยู่เป็นเป็นการที่ไม่ได้ฟันธงว่าผิดหรือถูกเพียงแต่ว่ามันก็เป็นการที่ทำขบวนการแบบนี้แล้วก็คิดตามได้ค่ะพี่น้องค่ะว่าจะเป็นอะไรยังไงทุกคนก็มีมีสิทธิ์คิดมีสิทธิ์สงสัยได้ว่ากับการที่ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งละไม่พูดโจ้เอาโจ้ไปควบคุมตัวที่ไหนอะไรยังไงไม่มีใคร ใครถามก็ไม่มีตอบไม่มีการปริปากเลยแล้วก็บางคนบางกระแสก็ออกมาว่าเอ๊ะเป็นตัวจริงสับขาหลอกหรือเปล่าเป็นตัวจริงหรือตัวปลอมมันก็สามารถที่จะคิดตามดูตามติดตามตามได้ค่ะพี่น้องขาแล้วก็เข้าคุกสองคืนแล้วไร้ญาติขาดมิตรเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเอ๊ะมันอะไรยังไงอยู่ญาติพ่อแม่พี่น้องกลัวเรื่องอะไรเพราะว่ากับการที่ถ้าพ่อแม่พี่น้องไม่ได้มีส่วนรู้เห็นหรืออะไรยังไงมันไม่มีส่วนรู้เห็นหรือแม้กระทั่งคอร์รัปชันอะไรต่างๆหรือแม้กระทั่งที่ ร่ำรวยผิดปกติของโจ้เนี่ยนะคะถ้าพ่อแม่ไม่มีอะไรไม่โดนสองโดนสาวไม่มีอะไรที่เป็นแหล่งเกิดแห่งการสอบสวนสอบสวนหรือโยงไป ถึงขั้นที่จะเรื่องมาดามจะมองว่าเรื่องทรัพย์สมบัตินี่แหละค่ะพี่น้องคะรวยผิดปกตินี่แหละถ้าพ่อแม่พี่น้องคนที่เกี่ยวข้องไม่ได้เกี่ยวข้องกับตรงนี้ไม่รู้ไม่เห็นอะไรเลยก็ไปแสดงตนเยี่ยมอะไรยังไงมันก็ถือว่าโอเคเพราะอย่างน้อยก็คือเขาก็คือเป็นญาติพี่น้องส่วนจากคดีจะเป็นอะไรยังไงก็ปล่อยให้เป็นตามความยุติธรรมไปมาดามหน่อยว่ามันก็น่าจะมีบ้างในกรณีญาติพี่น้องไปเยี่ยมชมไปเยี่ยมติดตามไปญาติเยี่ยมนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะก็ไม่น่าจะมีแล้วคราวนี้กรณีที่สามก็คือทำไมถึงมีการเอาไปขังที่เรือนจำที่พิษณุโลกทำไมไม่เป็นที่นครสวรรค์ก็มีข้อให้สามข้อเฉลยให้ฟังอย่างที่ว่าก็เราติดตามดูค่ะพี่น้องค่ะหยิบยกประเด็นดังที่สังคมกำลังติดตามอยู่สงสารสงติดตามแล้วก็ มีความสนใจเราก็หยิบยกมาอะไรก็ตามที่เป็นสังคมต้องการเราก็หยิบยกมาอธิบายมานำเสนออีกครั้งหนึ่งแล้วกันกับพี่น้องค่ะโอเคแล้วก็ถ้ามีอะไรที่มันคืบหน้าเราจะหยิบยกมาถือว่ามันเป็นสิ่งที่ประชาชนอยากรับรู้ด้วยเรารู้แล้วในบางส่วนในบางทางในบางเหตุผลเราก็หยิบยกมาเล่าสู่ฟังแล้วกันกับพี่น้องค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีค่ะ